สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะโอ้ โอเคนะยินดีต้อนรับสู่รายการ บี จี ที หรือ Ball Gaming TV นะครับก็วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการ root เครื่อง สี่จุดสอง นะครับอ่า สี่จุดสอง นะไปตั้งค่าก่อนนะไปดูว่าของเรานี้จะเป็น สี่จุดสอง จริงหรือเปล่าเนี่ยอ่า เนี่ยเวอร์ชันของ Android นะผม สี่จุดสี่จุดสี่ เนี่ยโอ้ชื่อแม่งเฟี้ยวจริงๆนะครับอ่า ก็ไม่ขอเป็นการกวนตีนนิดหน่อยนะมีการกวนตีนก็วันนี้ จะสอนใช้ King Root นะครับซึ่งไม่จำเป็นต้องมี King Root นะครับ สำหรับ สี่จุดสอง แล้วเวอร์ชันของมันนี่ก็เฟี้ยวมากนะครับนี่ครับ สี่จุดสี่จุดห้าจุดศูนย์ นะอ่านี่ครับนี่นี่นี่นะครับ คือคุณกดตรงนี้นะมันก็จะหมุนหมุนหมุนติ้ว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 นะครับแล้วมันก็จะอนุญาตส่วนมันจะอนุญาตยังไงก็กดตรงนี้ครับตรงโล่นี้นะครับปึ๊บ เนี่ยครับอ่าเนี่ยนะครับส่วนสีส้มๆนี่ก็จะแบบอธิบายก็คืออนุจะให้อนุญาตหรือไม่อนุญาตอันนี้คือไม่อนุญาตอันนี้อนุญาตสีเขียวเนี่ยอนุญาตอยู่แล้วหวังว่าคุณคงจะรู้กันนะครับ ซึ่งก็ทวนหน้ากันหน่อยนะครับก็คือ คลิปเดี๋ยวผมจะให้ลิงก์ไว้ด้วยนะเดี๋ยวลิงก์นี่นี่ก็ตรงนี้นะครับอันนี้นะครับ คัดลอกอีกแล้วนะครับต้องคัดลอกครับนี่ผมไปอุตส่าห์หามานะทุยนะไม่ได้ใกล้เคียงเหี้ยอะไรเลยนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ไม่มีเหี้ยอะไรนะครับการใช้ King Root ก็ง่ายแสนง่ายนะอ่ะ มันก็จะหมุนติ้ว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 นะอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่ง เดี๋ยวจะบอกภาษาอังกฤษนิดนึงนะครับสำหรับภาษาอังกฤษตัวนี้นะครับ เลขที่ออกได้ เลขที่ออกได้แก่ครับ เลขที่ออกนะครับได้แก่นะครับอ่า นี่เลยครับ คำนี้นะครับหวังว่าคงจะเป็นการ ไม่เหยียดหยามเกินไปนะครับ today แปลว่าอะไรเนี่ยสำหรับอันนี้นี่ก็ง่ายมากครับ โอ้ยเฮียกูว่าไม่ต้องสอนรอยสัตว์นะไร้สาระมากครับ อืม นะครับก็วันนี้ไม่มีเฮียอะไรทำเกินไป ก็ไม่มีอะไรที่จะทำได้ดีที่สุดสำหรับผมนะครับสักวันต้องถึงครับ ร้อย subscribe ให้ได้ครับยังก็กดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์นะครับเพื่ออะไรรู้ไหมครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและก็ทำคลิปมาเยอะๆด้วยนะครับเพราะผมเนี่ยจะทำให้ช่วงตอน เปิดเทอมนี่แหละแต่ก็จะไม่ค่อยมีเวลาอยู่แล้วนะฮะเป็นคนไม่มีเวลาในสายตาหัวใจคุณนะครับ โอ้ไอสัตว์เล่นมุกเหี้ยอะไรก็ไม่ขำอยู่แล้วครับ ผมเป็นคนหัวเราะเองก็นิสัยเหี้ยๆอย่างเงี้ยนะครับก็อาจจะรายการปัญญาอ่อนหน่อยนะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะ ทำยังไงดีนะครับ ส่วนก็ฝากไปกดติดตามคนอื่นๆนะครับกันมั่งนะครับก็เดี๋ยวก่อนที่จะกดไลค์กันกดไลค์กด sub กด subscribe ก็หมายถึงกดติดตามก็กดติดตามผมเยอะๆจนถึงหนึ่งร้อยนะครับหรือไม่ก็หนึ่งพันไปเลยนะครับ ผมจะได้รู้สึกดีใจขึ้นมาหน่อยแค่ร้อยหนึ่งก็ยังดีนะครับอืม หรือไม่ก็แปดสิบก็ยังดีเนี่ยอ่าสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ ก็รับชมให้สนุกนะครับและอย่าลืมนะครับรับชมให้จบด้วยนะครับเพราะว่าผมจะเสียใจนะฮะ